สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยว อธิบายตรงนี้ให้ฟังนะคะ ตัวสปันจ์เค้กนะและก็ชิฟฟ่อนเค้กนะคะ มันแตกต่างกัน ส่วนผสมอัตราส่วนนะคะ มีแป้งเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมคะ แล้วก็วิธีทำด้วยนะคะ บางสูตรนะคะทำสปันจ์เค้กก็ทำง่ายๆ แบบนี้ที่ก้อยกำลังสอนเนี่ย ซึ่งตอนนี้ที่ก้อยพาทำเนี่ยก็คือการอบง่ายๆ เอาส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยรวมกันใช่ไหมคะ ขั้นตอนการทำก็คือแป้งเค้กนะคะ เกลือแล้วก็ผงฟูรวมกันสองรอบก่อนนะคะ แล้วก็ตีน้ำตาลแล้วก็ไข่เนี่ย นะคะ นานสี่นาทีด้วย speed แรงสุด จากนั้นพอครบสี่นาทีแล้ว แล้วก็เอาร่อนร่อนแป้งเนี่ยลงอีกทีหนึ่งนะคะ แบ่งร่อนทั้งหมดสองรอบเนาะ แล้วก็คนให้เข้ากัน อันนี้สำคัญนะคะ ใครจะทำเค้กแล้วตกม้าตายเนี่ยมันอยู่ที่การตะล่อมนะ อยู่ที่การคนส่วนผสมนะคะ โอเคไหม <laughs> ตะล่อมจนมันเข้ากันก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ ตะล่อมจนได้เนื้อแบบเนียนเหลวเลยนะ แล้วก็จนไม่เห็นเม็ดแป้งเลยนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ แล้วทีนี้ก็ใส่ถาด สิบคูณสิบ นิ้วนะคะ แล้วก็อบนาน ยี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ คือที่จริง ยี่สิบห้า นาทีก็ได้ แต่ว่าเวลาผ่านไปสมมติเราอบออกมาเสร็จแล้วตัวข้างหน้าหน้าของเค้กนะคะ มันก็ยังแบบแฉะๆอยู่นะ มันก็จะร่อนออกได้นั่นเองนะคะ วันนั้นมีคนถามว่าทำยังไงให้ตัวหน้าเนี่ยมันไม่ร่อนออกใช่ไหมคะ ก้อยก็บอกไปว่าอบนานหน่อย เพิ่มเวลาอบสองนาทีนะคะเพิ่มเวลาอบนานหน่อย สองถึงสาม นาทีนะคะ เรามาดูตัวเนื้อชิฟฟ่อนกันบ้าง อ่ะก้อยเล่าให้ฟังแล้วนะ ตัวสปันจ์เค้กนะคะ มีวัตถุดิบตามนี้แหละที่เล่าให้ฟังก็คือสามอย่างนะคะ เพิ่ม option คือเกลือแล้วก็ผงฟูเข้ามา ใครไม่ใส่เกลือหรือผงฟูก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ คือเนื้อของตัวสปันจ์เค้กนะคะ ตัวเค้กเนี่ยนะ พออบมาแล้วเป็น เป็นเค้กแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ได้นะคะ ก้อยให้เนี่ยห้าวันนะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อันนี้นานผ่านไปห้าวันรสชาติทุกอย่างมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะคะ ตัวสปันจ์เค้กที่พาอบตรงนี้ไม่มีส่วนผสมของ นม ไม่มีส่วนผสมของน้ำมัน เพราะฉะนั้นแล้วเนื้อของมันจะออกเป็นแบบว่า ออกเป็นแบบนี้ฟองน้ำ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ชอบเลย มันจะรู้สึกฝืดคอ อันนี้ถ้าฝืด พูดว่าฝืดคอ <laughs> มันก็แรงเกินไปใช่ไหมคะ <laughs> ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็นเนื้อที่แบบว่าหยาบๆนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ หยาบๆก็อาจจะแรงไป <laughs> ส่วนตัวนี้คือเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ เราสังเกตว่าแบบมันจะเป็นนุ่มนิ่มเบาแล้วก็ฟูแล้วมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ทำไมมันเป็นแบบนี้ได้เหรอคะ เรามีส่วนผสมนมเข้าไปนะคะ แล้วก็มีน้ำมันเข้าไปด้วยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นเนื้อที่แบบว่านุ่มนิ่มได้แบบนี้ นะคะ อันนี้เอาให้ดูเนาะ หนึ่ง สูตรเค้กที่ให้วันนี้นะคะ สำหรับพิมพ์เค้กหนึ่งปอนด์เนาะ พิมพ์กลมนะคะ ออกมาก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็สไลด์มาทั้งหมดสามชั้นนะคะ เพื่อที่จะเตรียม ปาดเค้กนะ มันจะเป็นแบบ นุ่มๆ นิ่มๆนะคะ เป็นแบบว่าเบาๆเนาะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นฟูนะคะ มันจะเป็นแบบว่าฟูๆ เป็นเค้กไข่ พวกเราจินตนาการเค้กไข่แบบนั้นได้เลยเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็นี่แหละ ส่วนผสมนะคะที่มันแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมเข้ามาคือตัวนมแล้วก็น้ำมันเข้ามานะคะ แล้วก็ขั้นตอนการอบเนี่ยเหมือนกันนะ ถ้าอบในถาดถาดเหลี่ยมนะคะ ไม่ต้องรองน้ำนะ ขั้นตอนการอบเหมือนกันทำเหมือนกันทุกอย่าง แล้วก็ใส่ รองด้วยแผ่นเทฟลอนด้วยนะ แผ่นเทฟลอนเนี่ยมีข้อดีอย่างนี้ เวลาที่เราอบออกมาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ลอกล่อนออกมาเนี่ยลอกออกมานะ แล้วตัวหน้าเค้กนะมันก็จะสวยเนียนแบบนี้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราใช้กระดาษไขนะคะ กระดาษไขนะหรือกระดาษรองอบเนี่ย นะคะ ตัวกระดาษเนี่ยเมื่อมันโดน โดนน้ำใช่ไหมคะ โดนของเหลวนะ มันก็จะย่นใช่ไหมคะ พอย่นเสร็จแล้วพอลอกออกมาปุ๊บตัวเค้กตรงก้นเค้กเนี่ยก็จะเป็นย่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราเปลี่ยนจากกระดาษไขซะให้เป็นเทฟลอนแบบนี้นะคะ ตัดให้มันพอดีกับพิมพ์นะ แล้วก็เอาประจำพิมพ์นี้ไว้เลยนะคะ สามารถที่จะใช้ซ้ำๆซ้ำๆบ่อยได้นะคะ จนกว่ามันจะพัง จนกว่ามันจะขาด เวลาที่ซื้อแผ่นเทฟลอนนะ ซื้อที่มันดีๆหน่อยนะคะ คุณภาพดีๆหน่อย ราคาแพงร้อยสองร้อยอันนั้นคือ work มากนะคะ ก็เคยเห็น สามสิบสี่สิบ บาท อันนั้นไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะคะ ซื้อราคาที่มันแบบว่า เออโอเค น่าเชื่อถือเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเทคนิค คือเทคนิคที่ให้นะคะ ลองตรงถาดนะคะ ตรงก้นถาดตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ เนื้อสปันจ์เค้กและก็เนื้อชิฟฟ่อนเนี่ยมันต่างกันก็คือส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำนะคะ หลายคนเคยทำเนื้อสปันจ์เค้กนะคะ บางคนบางสูตรบางเจ้าก็อาจจะใส่สารเสริม เอส พี เพื่อที่ทำให้เค้กเนี่ยมันนุ่มและก็นิ่มเหมือนอันนี้เลยนะ พวกเราเห็นใช่ไหมคะ มันจะแบบเป็นแบบนุ่มๆแบบนี้ แต่อันนี้มันจะเป็นประมาณแบบแน่นๆ ฟูแน่นๆนะคะ แต่ว่านี่ก็ อันนี้เอ่ออยู่ได้ ก้อยอบสามวันแล้วนะคะ สองอันเนี้ยสามวันแล้วนะคะ วิธีการเก็บนะคะ ก็คืออบออกมาเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็รอให้มัน เย็นสนิทนะคะ แล้วก็แรปสัก สองสาม รอบนะ แรปไว้ดีๆเลย แล้วก็เข้าใน ตู้เย็นไว้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวลาด้วยเค้กก้อนนี้นะคะ เค้กชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำการชำแหละก่อนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปแล้ว